ไม่น่าเชื่อนะว่าใส่แม่นยำ resist 100เลือดถึง20,000ได้ แล้ว speed เท่านี้ด้วย
เห็นปะแล้วต้านร้อยอะ
ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้าง rune ดีในระดับหนึ่งเลย
ใส่ไหม สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับทุกคน Petechee Channel นะครับ
วันนี้นะคะเราก็จะมาดีไม่ใช่วันนี้มารีวิวดาวแดงของเรากันค่ะ ก็คือว่า step rune เป็นยังไง combo ที่เราเล่นประมาณไหน แล้ว rune ประมาณนี้จบแดงได้
ใช่ครับ
นั่นแปลว่าดูกับไอดีตัวเองได้เลยว่าถ้าคุณทำได้ดีกว่านี้คุณมีหวังแน่นอน ขอแค่คุณแบบว่ามีความตั้งใจในการศึกษาฝึก
ใช่ครับ
skill play ส่งเขาเรียกว่าอะไรศึกษา replay แล้วก็หาผู้ให้คำแนะนำเชี่ยวชาญอะไรอย่างนี้นะคะก็ให้พี่ชี่อธิบายเลยเพราะว่าอันนี้พาวอะเล่นสุดได้แค่ประมาณ3ทองกว่า
ใช่ครับ
แล้ว6วันสุดท้ายพี่ชี่ก็คือไต่ให้เลย300กว่าแต้มเพื่อให้จบดาวแดงเลยนะคะ
ก็บอกเลยว่า
อะไรอะไรพูดมาดีๆพูดดีๆ
rune บางตัวนี่ก็ค่อนข้างหนักหน่วงนะครับผม
แล้ว rune บางตัว
ไม่มีตัวไหนดีบ้างวะ
ดูมันพูดเดี๋ยวทุกคน
มีตัวดีด้วย
คือไอ้ดีเนี้ยเป็นไอดีที่พี่พาวได้มาแบบช่วงก่อนท้าย season มากๆแล้วพี่ชี่ก็เลยพูดเลยว่าแบบเอางี้พี่ชี่ไม่ได้พูดกับพาวด้วยไปพูดกับแม่ตอนพาวไม่อยู่ว่าเนี่ยไอดีเจ้าพาวอ่ะไม่มีทางจบหรอกเล่นไปก็เสียเวลาแต่ก็จะได้เล่นให้หน่อยเดี๋ยวเสียใจ
ใช่ เล่นไปก็เสียเวลา
แล้วเป็นไง
มันรอดเพราะว่า
พูดเล่าเพราะอะไร
มันเล่นกับเหมือนกันทุกไอดีไง <laughs>
มันไม่ชมไอดีพาวทำยังไงมันก็ไม่ชมไอดีพาวแต่ก็บอกก่อนว่าตอนน้องมามันก็จะมีความว่าแฟกไฟอาจจะอ่อนๆหน่อยแล้วก็อย่างพวกแก๊งออค่ะช่อง4พิเรตอ่ะมันจะ drop หน่อยเราก็เลยรีบเหมือนแบบรีบเติมรีบหาแพ็คแล้วก็รีบหลอม rune จนมาได้ rune ดีๆมาเม็ดหนึ่งที่เอาจริงๆอี
นี่ไงได้เป็นนี้มา
rune เม็ดเนี้ยช่วยมากเลยนะคือแค่เม็ดเดียวอ่ะมันทำให้เปลี่ยน combo เรียงสปีดอะไรได้แบบหลากหลายมากๆเลยนะคะ
ถ้าเปลี่ยนอะไรออกไปน่ะ
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้
มันเก็บแม่นมา
มันน่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้อะจำไม่ได้ไง เดี๋ยวต้องไปดูที่อวดอ่ะพี่รีวิวเลยว่า combo ไอดีนี้เล่นประมาณไหน rune ประมาณไหนยังไง
combo ที่เล่นหลักๆเลยนะครับผมนะครับ เสือไฟครับผมก็ meta นะ
เสือไฟ
เล่นตาม meta เลยครับ เสือไฟ
คือเหมือนเราฝืน meta ไม่ได้เนาะเวลาการเล่น
ชิซุกะ สามตัวแหละโดมินิก เล่นสามตัวทุกตา ถ้าไม่โดนแย่ง
แล้วประเด็นคือว่าพี่
แล้วที่เหลืออีกสองตัวจะเล่นแก้เกมนะครับ
คือหลักๆของการเล่น RTA ค่ะมันคือเราต้องมีตัว meta ที่เป็นตัวหลักก่อนมันก็จะแย่งๆกันเลือกแหละในช่วงแรกนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราต้องดูแล้วเขา pick อะไรเล่นทีมแบบไหนแล้วก็เหมือนเลือกมอนที่จะเคาน์เตอร์กับตัวนั้นๆปัญหาของเราเวลาเล่น
ใช่
RTA ที่ไม่สามารถเกินไปถึง1แดงได้จริงๆอ่ะเป็นเพราะพาชอบเล่นตามใจเช่น
จริง
กูอยากกด snipe ลมอ่ะมึงจะหยิบอะไรมากูก็จะกด snipe ลมอ่ะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆนะคะการเล่น RTA อ่ะเราต้องมีสมาธิในการเลือกมากๆเพราะเวลาเรามาคิดอ่ะเราต้องคิดนะว่าเฮ้ยถ้าเขาเลือกตัวนี้มาเราควรจะเลือกตัวไหนสู้และถ้าเราเลือกตัวนี้ไปเขามีสิทธิ์จะเอาตัวไหนออกมาอีกเราก็จะต้องเลือกแล้วว่าเราต้องแบนตัวไหนแบบไหนอย่างไรนะคะแต่อย่างไอ้เนี้ยมันก็จะมีแสงมืดที่สามารถไปง่ายๆได้ก็คือตัว
ใช่แล้ว เป็นหน้าแสง
แพนด้าแสงนะคะแพนด้าแสงก็
ตอนแรกมันรุนหนักกว่านี้หน่อย มันค่อยๆขึ้นมานิดนึง
ช่วยไม่ได้อะก็แบบว่าขยันไง
ตอนแรกมัน 167แล้วเลื่อนไปถึง30,000
ขยัน
แต่แม่นนี่คือแบบหนักหน่วง
ทุกคนแบบอาทิตย์หนึ่งอ่ะเป็นอาทิตย์ที่พาแบบหน่วงกับมันมากเพราะเล่นถึงตี 3ฟาร์มยับฟาร์มลงสามหัวฟาร์มแฟกฟาร์มรู autopilot พี่วินคะฟาร์มให้หนูหน่อยนะคะ Elastic Shop เติมแพ็คค่ะเติมแพ็คค่ะแต่มันก็ทำให้จบแล้วนะมันก็คุ้มอ่ะคือ
ก็คุ้มก็คุ้ม
พารู้สึกว่าเราต้องทำเต็มที่ก่อนนะถ้าเราไม่ทำเต็มที่เราจะเสียใจแต่ถ้าเราทำเต็มที่เราไม่ได้คือเราเต็มที่แล้วนะคะ
เดี๋ยวเรามาไล่ตัวที่ใช้นะ
อ่ะ
ออน้ำนะครับ จริงๆ speed มันก็โอเค แต่ที่ไม่โอเคน่ะ ก็เลือดจะไม่ถึง 20,000
เอาน้ำมันควรจะมา20,000
def attack อาจจะน้อยไปหน่อย แต่ก็ถ้าเป็น rune ระดับหนึ่งแดงแบบสามทองลุ้นแดงเนี่ย ประมาณนี้ไหว โอเคแล้ว แต่นกแก้วน้ำนะครับบอกเลย เป็นตัวที่แทบหยิบไม่อยากหยิบมาเล่นแหละแต่มันเคยหยิบมาแล้วมีข้อดีนะครับทุกคนเพราะอะไรรู้ไหมครับเรา buff ออกก่อนครับผมเรามากลางทีหลัง
เราปั๊บก่อนนะ เอาง่ายๆคือเราช้าจนอีกฝั่งงงอ่ะคือการสับขาหลอกอ่ะแบบเชี่ยทำไมนกแก้วกูไม่ออกวะแล้วกูจะทำยังไงดี
เราช้าจนอีฝั่งช้าก็ เร็วกว่าเราอ่ะ คือนกแก้วปกตินกแก้วเนี่ยมันต้องเร็วกว่าพวกออราเคิลใช่ไหม
ใช่
แต่นกแก้วตัวเนี้ยแม่งสับขาหลอกเว้ยแม่งช้ากว่า
ทำให้ชนะอ่ะทำให้มาจบแดงได้อ่ะ
มันทำได้เปรียบเว้ย
เออเห็นปะ
แล้วก็แพ้น้ำปรับมาใหม่ก็
ที่ petechee พูดไงอย่าไปหวังในสิ่งที่ไม่มี
มันช้าเว้ย แล้วเนี่ยมันช้าถ้ารุ่นดาวแดงจริงมันต้องสัก160ขึ้น160ขึ้นใช่ไหม
อันนี้ตกลงนี่คือดาวแดงปลอมเหรอ
นี่ดาวแดงเก๊ไง
ดูมันพูดเลยทุกคน
<laughs> ดูน้ำก็พอใช้ได้นะพอใช้ได้ตัวนี้
ดูอีกนะเวลาเขาเล่น RTA อะค่ะมันจะเป็นต้องเป็น damage ด้วยปะทำไมเราถึงทำเป็น crit damage ด้วยอะพี่
เป็น damage ด้วยไงเพราะว่าเราต้องเป็น damage ด้วยได้เพราะเราจะไปสู้กับมอนไฟ
มันต้องเป็น damage ด้วยใช่ไหม แต่มันไม่จำเป็นต้องเร็วเลยเพราะว่าตอนนี้มันเล่นเกรดขึ้นมาเต็มใช่ปะ
มอนน้ำ มันก็ต้องมีถ้ามันไม่มี speed เลยมันก็ไม่ได้ turn
อ๋อ แล้วความชิบหายคือปะมันเคยเลิกดูอีน้ำแล้วหยิบด้าแสง ดูอิดแล้วครับมาเลย skill 3เด้งปุ๊บเชี่ย
ไม่เด้งเด้งแล้วไม่ขั้นมาฮิวนะครับผมโดนตีตายก่อน
งง ไม่งงแบบงงเลยค่ะทุกคน
แล้วก็ปัญหาเนี่ยคือโบเวิร์กกับด้าน้ำนะครับพอด้าน้ำมันช้า
บัวมันจะต้องช้าไปด้วย
โบเวิร์กก็ช้าด้วย
อ๋
ซึ่งโบเวิร์กเนี่ยมันควรจะเร็วเร็วแบบเร็วเลยอะเพื่อออกก่อนไปเผาอีกฝั่งมันจะได้แบบถูกจำกัดไว้ว่า
อ
ถ้าคุณ buff โบเวิร์กได้ความรู้
อ๋อคือสองตัวนี้มันเป็นตัวที่
ซึ่งถ้าโบเวิร์กอ่อนอ่ะ
speed อะควรจะใกล้เคียงกันเพื่อไปเล่นเป็น combo กันแต่พอตัวหนึ่งมันดันไปมากกว่านี้ไม่ได้ทั้งที่จริงๆบัวมันควรจะเร็วกว่านี้มันก็เลยไปเร็วกว่านี้ไม่ได้
ใช่แล้ว แต่ตัวนี้ดีนะตัวเนี้ยเพราะว่า ไม่น่าเชื่อนะว่าใส่แม่นยำ resist 100เลือดถึง20,000ได้แล้ว speed เท่านี้ด้วย
เห็นปะแล้วต้านร้อยอะ
ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้าง rune ดีในระดับหนึ่งเลย
ใส่แม่นยำช่อง6อะแล้ว rune ต้านร้อยได้อะโอ้โห อย่ามามินผมฟาร์มมาเพิ่มเลยเม็ดเนี้ย
มีการลม22ด้วย แต่อันนี้มีแม่นน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเราแม่นเราเยอะจริงๆเราลดแม่นแล้วเพิ่มเลือดได้นะ
ใจเย็นนะขอฟาร์มนะนี่ 6 วันได้ไหม ได้ปรับได้
แล้วก็ หาแฟกแม่นเอา
คือมันแต่จังหวะเมื่อกี้คือมันรีบแล้วแต่ไออย่างที่สำคัญนะคะถ้าเรารู้สึกว่า rune เราอะไม่ได้แน่นขนาดนั้นอะอย่าพยายามกระจายให้รู้เลย้ว่า
ต องรวมครับต้องรวม rune
ต้องรวมนะคะให้รู้เลยว่าเราอะต้องเล่น ID ไหนต้องเล่นตัวไหนเป็นหลักหยิบใส่ไปเถอะยัดไปเลย8 ถึง 10 ตัวเท่านั้นเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่หลุดไปมากกว่านี้หรอกมอนแก้ทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามศึกษาว่าช่วงนี้
ใช่ ไม่เกิน 10 ไม่เกิน15ตัวกำลังดีถ้า rune ไม่เยอะนะแต่ถ้า
meta เขาเล่นอะไร ใช่ใช่
rune เยอะเนี่ยทำไปแล้ว 30 40 50ตัว
อัดไปเลยใช่ใช่ ใช่ถ้า rune เยอะแต่เน็กมันไม่เยอะไงอะอย่างน้อยนะน้องนานาล่ะ
เล่นได้เต็มที่ครับ อันนี้ก็รวมรวมมาแต่นานะตัวเนี้ยมันจะมีข้อเสียนะครับคือแม่นยำแม่นยำนี่คือ25เลยเอาเวกมา
อ่า
เอาไม่ใช่เวกหรออ๋อโอเคไม่ได้เอาเวก
อีบ้า
แต่คือ 25เนี่ยมันค่อนข้างน้อยเราก็เลยต้องใช้ flag แม่นพอเราใช้ flag แม่นเนี่ย
มันทำให้ damage น้อยลงเพราะว่าจริงๆนานะค่ะเป็นตัวที่สามารถเล่น
damage ก็ลดลง
damage ได้อย่างคนที่เขาเป็นนักแข่งอ่ะดานะเขา skill หนึ่งอ่ะดอกละ2,000นะทุกคนจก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 นะคะก็คือ
2,000 บวกบวกครับ ตีทีเป็น1,000 2,000 แน่นอน
ใช่เดี๋ยวนั้นนานะสามารถใส่ additional damage เพิ่มเติมได้นะคะ
แล้วก็ไมค์อันนี้ไมค์ก็ใช้ได้อยู่ ขาดแค่แม่นนิดนึง
ไมค์ก็จะเล่นเป็น X กับชิล
แล้วก็ def น้อยไปหน่อย
ใช่
ส่วนใหญ่ Efficiency ID เนี่ย rune มันจะบางแบบบางเว้นเนี่ยจะไม่มี def นะครับ
ใช่ใช่
อย่าง เม็ดเนี่ย เราก็ควรแปลง def เราแปลง attack ทำไมก็ไม่รู้ ซึ่งผมก็ไม่ได้ดู
แล้ว petechee ชอบด่าพาที่สุดคือชอบแปลงอะไรแล้วไม่มาถามรู้ไหมดีๆเคย
อันนี้มันก็ไม่มีแปลงเดฟไม่ได้เพราะว่ามันเป็นต้องแปลงเลือดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็จริงๆแล้วเรื่อง rune อย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องปรับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเล่นไอจริงๆอ่ะคือเราต้องจูน speed ทั้ง ID
ใช่แล้ว
คือมันไม่ใช่ว่าตัวนี้ออกมันไม่ใช่คำว่ายิ่งเร็วยิ่งดีอ่ะอย่างงี้ทุกคนคือถ้าเราเร็วแล้วตัวที่มันควรจะออกหลังแล้วมันออกก่อนอ่ะหรือมันออกไปแล้วทำอะไรต่อไม่ได้อ่ะมันไม่มีประโยชน์ค่ะทุกคนทุกคนตามไม่ทันอะไรเงี้ยก็ไม่มีประโยชน์ดังนั้นการเรียน speed อ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆถ้า ID เรามันเอางี้ ID พาวอ่ะสามารถเล่น X 180กว่าได้หลายชุดนะแต่ว่าตัวอื่นคือแบบเละเทะเลยนะเหมือนตามไม่ได้ตามไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์ดังนั้นเราลดมาให้เหลือสัก106 107 105
มันตามไม่ได้ เนี่ยผมก็เลยลด ทุกตัวมาออไฟเห็นปะเข้ากันหมด
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ผู้ลมแต่ผู้ลมเนี่ยมันช้าไปหน่อยมันตามไม่ทัน ครับ รู้สึกว่าผู้ลมมันติดด้าแสงด้วยเพราะต้องให้ด้าแสงออกก่อนนะครับ
ใช่ดังนั้นต้องคิดเลยนะเหมือนถ้าเราจะเล่น
มันติดหลายตัว
RTA จริงจังเราต้องดูเลยว่า combo ที่เราจะเล่นอ่ะมันเป็นแบบไหนยังไงเพื่อให้เรารู้เลยว่าอ๋อฉันจะต้องดัน
โบ
rune แบบไหนฉันจะต้องจัด rune แบบไหนแล้วคือถ้ายิ่งเล่นเยอะมันต้องยิ่งจัดเยอะไง
ใช่
อยู่ดีจะมาได้แสงออกแบบ ก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาก็ไม่ได้อะทุกคนนึกออกไหมคะ
ส่วนออไฟอ้าวแวมไม่ค่อยได้เล่นนะเพราะเรามีด้าแสงอยู่แล้วมันเลยหยิบยากครับหยิบยากมาก
nerf ตัวเอง ใช่
แล้วก็ตัวนี้มัน resist ไม่ร้อย def น้อยก็พอเล่นได้ stat เลือดก็พอแทงได้เฉย
ตอนแรกจะทำแบบต้าลอยไว้นี่
คอยอะไรดีคอยอะไรดี
พี่เปลี่ยน ไม่ไอดีนี้นี่แหละจะทำไว้
ไม่ได้เปลี่ยน
จะไม่ได้ทำหรอ
คนละ ID
อ๋องง
นั่นมัน ID ที่แล้ว
งงนิดหน่อยนะคะ
ส่วนออไฟนะครับผมมันเลือดน้อยไปนะ
ใช่ใช่
ติดแค่เลือดเลย
จริงๆออฟไฟอ่ะตอนแรกที่ได้ไอดีนี้มาเร็วแค่140กว่า
เลือดกับ def ใช่มัน 140กว่า
แบบ เราแก้ไม่ได้อ่ะพอเราแก้แล้วมันไปดึงออน้ำอ่ะแต่ซีซั่นนี้มันต้องเป็นออน้ำด้วยไง
แต่ออไฟดีเนี่ยปั่นเบาอะเบามาก
ใจเย็นๆก็บอกว่าเดี๋ยวปรับให้เดี๋ยวคอยดูนะทุกคนซีซั่นหน้าพาขอไอดีอยู่กับพาวซีซั่นหนึ่งไอดีเก่าพาวนะพาวพูดเลยพาวปั้นมาแล้วแบบคือมันไม่ได้ถึงกับเก่งเทพหรอกแต่มันดีกว่าเดิมมากดังนั้นพาวมั่นใจว่าพาวขยันแล้วพาวจะทำให้มันดีได้อะ
ประมาณ 1,000 กว่า ลงไฟนี่ก็แทบไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ทำอะไรเลย
มันเล่นได้แต่
ไม่ได้เล่น
มันไม่ resist ร้อยก็เลยไม่เล่นเว้ย
ไม่ได้ทำให้เพราะไม่ได้เล่นเอาออกไปเลยไป
ลิดไฟนะลิดไฟนี่
ไม่ได้เล่นเหมือนกัน
ไม่มีเคาน์เตอร์ไม่มีวิวไม่มีอะไรเลย แต่อึดอย่างเดียวนะครับพอเล่นได้อยู่พอเล่นได้อยู่
ตัวแทงค่ะตัวแทง ต่อไป
ฟิตไฟแล้วกันฟิตไฟนี่ใช้ได้อยู่นะ
พี่ไฟอะค่ะเป็นมอนที่ทุกคนควรปั้นมาเล่น
อยู่ระดับได้อยู่
RTA เลยนะตอนนี้คือต้องยัด rune พี่เอฟแบบพาเคยเจอพี่เอฟในงานหนึ่งพี่เอฟบอกเลยว่าฟรีไฟเนี่ยต้องใส่
ยัดเลย
rune ที่แบบยัดๆเลยนะเพราะน้องอะแก้ได้ทั้งแบบนะน้องแก้แบบโอลิเวอร์ได้แก้ด่าแสงได้
แก้โอลิเวอร์อะไรแก้โอลิเวอร์ไม่ได้
ไม่ใช่แก้ดอมินิกแก้ดอมินิกได้แก้นานะได้
ใช่มันหยุดโดมินิกได้ นะเงือก
ใช่ค่ะ
แวมไฟอะไรพวกนี้ดีเคลมดีเคมืด
มันหยุดได้หลายตัวมากๆ ดังนั้นทุกคนอย่ามองข้ามมอนนะคะ
ตัวนี้เล่นได้เยอะมากครับเป็น meta นี้
ถึงไม่ใช่มอนแจกอะถึงจะเป็นมอนแจกอะแต่เป็นมอนที่มีค่ามากๆสำหรับเกมนี้นะคะ
มันแจก มา ก็ถึงนางเอกของเรานะผมที่พาจบแดง
ชื่อผู้ชายเหรอ
ดูหน้าด้วยมันผู้หญิงวะ
ไหนวะเขาเนี่ยจะไปผู้หญิงเหรอ
หน้ามาช่าเนี่ยเสือเป็นผู้หญิงทุกตัว
จริงเหรอเนี่ย
จริงเสือไม่ใช่ผู้ชาย
เอาเหรอ
ไม่เห็นคอเหรอโอ้โห คิดได้ไงว่าเสือเป็นผู้ชายนะสุดยอดจริงๆ
จริงไหมเนี่ย
ตัวนี้นะมีข้อดีอย่างเดียวคือแรง นะครับแต่ตกเสือปุ๊บก็จบเลยเหมือนกัน
ก็ทำให้มันไม่ตกเดี๋ยวเราก็เล่นกับชิซุกุงชิซุกะดิ
มันก็ตกอยู่ดี
เล่นกับนานะดิ
มันก็ตกอยู่ดีนะ
ทำไมต้องบูลลี่ด้วยอ่ะ
แต่ก็โอเคตอนนี้อันนี้ FCC ตัวนี้ค่อนข้างโอเคอยู่ มาถึงริวไฟนี่ขี้เหร่ไม่ลอยครับเล่นยากแล้ว
ไม่ได้หยิบเลย
มี speed ไปทำไมก็รู้
มันต้องไม่มีเหรอ
มันต้องไม่มีเลยเว้ย
ไม่ฉันไม่ได้จัดตัวนี้ฉันไม่ได้เล่น
อ๋อโอเค
อันนี้มาจากเจ้าของเดิม
ส่วนใบสันนี่ก็แม่นไม่ถึงนะครับแม่นไม่ถึง
ไหนดูแฟกขวา
cri rate cri damage ไม่มี
แฟกขวา
แต่ขวานี่ก็
ก็ไม่ใช่แมนดีกว่าไม่ได้เล่นอ่ะไม่ได้หยิบเหมือนกัน
เขาไม่ใส่แม่นกันเนี่ยอันนั้นคือตีเบาแบบเบาจัดเลยนะ
แต่เย็นๆก็บอกว่า
ดูแฟกดิ
ทุกคนอันนี้คือเหมือนคลิปด่า
ที่ด่าเลยเนี่ยเอาลงตอนแรกแม่39เว้ยผมไปแปลงอะไรมาสักอย่างมันเลยเป็น47นะครับ
เอาง่ายๆนะตอนแรกความมีมานา 100M อ่ะ
39
กลับมาทีเหลือ50อ่ะพอแบบเชี่ยมทำอะไรดีอยู่เนี่ย
ไม่พี่ไม่ได้ใช้เวลาเยอะ
พี่ใช้เยอะมันเหลือแค่50กว่าได้ยังไงก็ไม่รู้
ไม่ได้ทำ
ไม่พี่ต้องทำอะไรสักอย่าง
พี่ไม่ได้ทำ
พี่บอกลงทิ้งไว้
พี่บวกทิ้งไว้มันไม่ถึง 50M มันไม่ได้บวกกี่เมตร
นั่นแหละมันเจ๊ก็ไม่ได้ทำอ่ะพี่เจ๊ก็แค่เปลี่ยนรูนซีมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ส่วน ดีเคลมก็ เลือดน้อยไปนิดหนึ่งกับ Attack แค่นั้นนะครับ
พี่เล่นเลย
ส่วนลิงลมนี่ cri rate ขาดทีเดียว
นี่ลมยังได้หยิบอยู่ด้วยเหรอเนี่ย
ต้องเพิ่ม cri rate แล้วก็ speed และ def ดีเลย ก็ rune ก็ประมาณ3ทอง1แดงเนี่ยครับ
แต่ว่าที่หนึ่งจบนี้ด้วยเพราะว่า จะอวยตัวเองว่าอะไรต้องพูดดีๆอ่ะ
เพราะว่าชิซุกะครับผม
<laughs> เพราะฝีมือิค่ะ
มันช ซุกะพ็อกทวินครับ
ไม่ได้คือว่าจิสุกะนี่ที่พูดกับเจ๊อะ
คำนั้นอย่าพูดเลย ผู้ลมก็งั้นๆช้าไปหน่อยเพราะ
<laughs> งานเลยนะ
ว่ามันต้องลดตามไปนี่ไงมันจะไม่สามารถอันนี้ก็ได้แต่จริงๆอ่ะผู้ลมกับออน้ำเนี่ยต้องห่างกัน
ใช่
3-4 หน่วยนะ โอลิเวอร์เนี่ยช้ามากเพราะว่า
ต้องออกหลังตัวลบบัฟเลย
มันตอนแรกมันออไฟมันช้าเว้ยเราก็เลยทำโอลิเวอร์ช้าแต่ตอนแรกออไฟมันเร็วขึ้นแล้ว
แต่ว่าตอนเอางี้คือออฟไฟอ่ะมันมาเร็วขึ้นใน2 วันสุดท้ายเลยค่ะ
ใช่แล้วโอลิเวอร์เนี่ยไม่ได้ทำตามขึ้นมาเว้ยเพราะ
ใช่
rune เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมี
ใช่ค่ะ
เราก็เลยใส่อันนี้ไป
แล้วเหมือนเวลามันน้อย
ไม่ได้เล่นครับ
เหมือนเวลามันน้อยพี่ชี่คือเล่นโอลิเวอร์ไม่ได้นะคะเล่นแล้วระเนระนาด
เล่นเราแพ้เล่นแล้วยิงไม่ติดแล้วเราก็แพ้
พีจี้คือแต่ตอนที่เล่นดีเก่าโอลิเวอร์นี่พาแบกเลยนะเว้ยต้องหยิบโอลิเวอร์เลย
ไลดี้นี่อย่าไปดูนะครับผมไลดี้นี่ประมาณ2ทอง
ไม่ได้เล่นค่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอ
143 2ทองเลย
มันต้องเร็วเท่าไหร่ถึงจะพอ
106 160ขึ้นต่ำ
เดี๋ยวดูจบซีซั่นหน้า
จะถึง 109 108แต่ 109ไม่เคยจัดหรอมั้งแต่กับ170
อ่ะ ต่อไป
180
แต่ไลลี่ก็ถือว่าเก่งนะสำหรับซีซั่นนี้
ส่วนโดมินิกเนี่ยค่อนข้างโอเคอยู่แต่ขาดแค่ speed กับ attack def นั่นแหละแม่นยำก็ประมาณนี้
เหมือนพี่ชี่บอกค่ะว่า standard ในการจบหนึ่งแดงได้ค่ะอย่างน้อยๆเลยนะเอาแค่ def เลยนะทุกตัวควรจะประมาณ700
600 700 ใช่ไอ้นี่เนี่ยเห็นไหมลองดูแต่ละตัวนะครับ
600-700 นะคะ
def มันจะ
def มันจะอยู่ 500 500
500 เนี่ย300 กว่า คือ stat ดีด้วยแล้ว def ดี def ถึงเนี่ยก็คือ efficiency
มันจะยิ่งแน่น
ใช่อย่างไปดูของพี่อาร์มมอคค่าเนี่ย def ของเขาทุกตัวนะแบบ600-700ขั้นต่ำไม่ว่าจะเป็นตัว damage stat อะไรดีแค่ไหน def ก็ยังเยอะด้วยอ่ะคือแบบ
def ก็จะเยอะใช่ไหมคะ
efficiency low จริงๆเลยครับ
นี่แหละเขามี buff เจ้าบ่าวไงเมื่อวานเขาแต่งงานเออ
แบบเจ้าบ่าว มอลลี่นี่ก็เลฟไม่ลอยเนาะแค่เลฟไม่ลอยเท่านั้น
ไม่เป็นไร
แล้วก็ดาวแสง
น้องดาวแสง
นี่มันค่อนข้าง
ตัวอวย
ขาดแม่นนะครับ
ไม่น่ารักน้องน่ารัก
จริงๆดาวแสงเนี่ยต้องพยายามยัดไวไวสุดเลยเพราะว่า
จะได้ไปลบบัฟ
ที่ผมใช้เนี่ยถ้ามันโดนลดเกรดติดหรือบางทีไม่โดนลดเกรดใช่ไหมริวจากริวน้ำเนี่ยมันก็ไม่ขั้นนะครับเพราะว่า speed ไม่ทัน
ดังนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องพยายามหา rune มาทำให้มันไวกว่านี้
ใช่ต้องไวมากแบบไม่มีลีดก็ขั้น
แต่เราก็ต้องรอดูเปลี่ยนแผนเปลี่ยน meta อีกว่ามันจะมีปรับอะไรอีกอะ
ใช่ครับผม
ต่อไป
คิงคีไม่ได้ใช้เลยนะแล้วแก้วมืดก็ไวแต่แม่นน้อย ก็มันเล่นได้แต่คือเราเล่นทีมหลักเนี่ยเป็นทีม เราเล่นทีม
เสือไฟ
รับ เสือไฟมากกว่า เพราะว่าถ้าเราจะไปเล่นบุกเนี่ย คือเล่นบุกเนี่ยมันเล่นได้แต่ถ้าเราไม่ไว speed ไม่ได้ไวมากเนี่ยพอเราโดนแบน speed หรือโดนแบนตัวเปิดไปเนี่ย
อืม
เราจะออกหลังเขาซึ่งพวกดาวแดงเนี่ยจะไวกันแบบไวมากบางคนทีมหน้าน้ำเนี่ยเร็วกว่าพวกผู้ลม160-170ได้สบาย
ไวมาก ต้องเอาไอดีเก่ามาเล่นนะแก้มือน่าจะได้ถึง223เลย
เร็วไปก็เท่านั้นก็บอกแล้วไงตามไม่ทันแล้วก็ข้อสำคัญเลยนะครับถ้าเราจะเล่นทีมบุกเนี่ยแฟกต้องดีต้องแรง
เร็วตัวตามไม่ทัน อ๋อใช่
additional damage
อีกประเด็นของการเล่นทีมบัวค่ะถ้ารูนไม่สุดอ่ะเราเอาเขาไม่ตายอ่ะเราตายเลยนะมันไม่มีอาหารแก้ตัวนะถ้าเล่นทีมบุกอะค่ะทุกคน
ใช่ ใช่ทีมบุกนี่ก็ต้องการทั้ง speed อะไรทุกอย่างผมก็เลยเล่นทีมแค่เนี่ยเดี๋ยวเปิด
ใช่
replay ดูแล้วผมแต่ละเกมที่เล่นนะครับนี่ครับเล่นแบบเดิมแทบทุกเกมนะ
มันมีเกมหนึ่งด้วยพี่เลือกด้าแสงกับม้าลมอ่ะ
อ๋อต้องเลือกเลยตอนนั้นมันเจอ
แล้วเขาก็ไม่แบนสักตัวด้วยนะ
ใช่เจอทีมคีฟอยู่ไหนนะ
มันอยู่ไหนอะ มันมีอยู่เจ๊พาวแคปอยู่แบบว่า
เนี่ย
นี่ไงมันก็
ผมก็ต้องหยิบเว้ย
มันจำเป็นอะทุกคน
มันไม่มีตัวจะหยิบแล้วก็ต้องหยิบอ่ะจริงๆ
แต่เราก็ชนะมานี่เกมเนี้ย
ใช่หยิบเงือกจะดีกว่าเงือกแสง
ใจร้อยอะมันล้นแล้วมันไม่ทันแล้วนะทีเนี้ย
เอาม้ามามันก็แบบมันขัดกันเองอ่ะ อันนี้ขัดกันเองเยอะแยะเลยนะแต่เขาแบนนานะมั้งหรือดุยน้ำนะ
เออเพิ่งเห็นเอาทั้งดูอิดไปกับด้าแสงด้วย
เอาไปหมดเลยแต่ชนะ
ช่วยไม่ได้จริงๆนะ
นะก็เล่นนะก็วนไหนว่าวนทองอ่ะวนแดงนะครับ
คือ ทุกคน เอางี้มันคือ300แต้มกว่าๆใน6วันอะแล้วมันก็แบบว่าสุดๆแล้วอะมันได้เท่านี้พารู้สึกว่ามันพอใจแล้วแล้ว
จริงๆอ่ะมันอ่ะแค่200แต้มเว้ยแต่มันมีคนอ่ะเอาไปเล่นจาก 1,700 กว่านะครับแล้วเหลือ 1,600 กว่าเว้ย มันก็เลยไกล
ทุกคนทุกคนรู้ใจป้าได้ไอดีใหม่มาแล้วมันไม่คุ้นมือยังไม่ได้ทำรูนแล้วมอนมันไม่เหมือนกัน
นี่ไงเกมสุดท้ายป่ะที่ไม่ใช่
พาเราจบดาวแดง
เกมสุดท้ายนะที่จะจบแดง
ต้องดูค่ะนี่แหละคือคนมันจะแดงอะช่วยไม่ได้จริงๆนะคะ
แต่ฝั่งนู้นถ้าชนะไปเนี่ยก็จบแดงนี่หว่าเพราะมันขึ้นไปเร็ว
ใช่แต่เป้าหมายพราวอะค่ะพราวไม่ได้หวังว่าไอดีเนี้ยซีซั่นหน้าจะต้องไปแบบสองแดงคือไม่นะคือพราวรู้สึกว่าซีซั่นหน้าทำไงก็ได้ให้น้องอะแน่นขึ้นแล้วจบแดงได้ง่ายกว่านี้ทุกคนจะได้เล่นง่ายพราวเองก็เล่นง่ายพอส่งให้
จริง
petechee ช่วยปิดซีซั่นได้อะมันก็จะได้เล่นง่ายขึ้นค่ะทุกคน
กดเฮลก่อนแล้ว
อันเนี้ยทีเดียวเพราะว่าช่วยกูเหอะอีกแค่เกมเดียวมันก็ save แล้ว petechee คือเฮลรัวๆเลยนะคะ
แต่นี่คือเนี่ยเขายิงการต้านทานด้วยนะครับ
อ่า
แล้วก็ที่กาเขาวิวเราวิวไม่หลุดอันนี้ถ้าเขา X เราแพ้เลยนะแต่เราโชคดีเขาไม่ X นะครับโอเครอดไป นี่เกมนี้ค่อนข้างแบบสูสีหาจังหวะกันเลยครับ
ต้องใจเย็นทั้งคู่อะค่ะจังหวะนี้ใครชนะก็ไป safe อะ
เนี่ยเห็นไหมโอลิเวอร์เนี่ยเป็นตัวที่หลบ speed ได้เร็วนะครับแล้วก็เลยได้เข้าโอลิเวอร์ง่ายๆ
อ๋อ
แล้วซึ่งช็อตเนี่ยเขาดัน พลาดไป stun ป่ะ
อ๋อมันจะทำให้เกิดใหม่จากไอ้นี่ถ้าเกิดว่าจริงๆเขารออีกเฟสหนึ่งโดมินิกจะตายแล้วไม่เกิดแล้ว
ใช่ ใช่เขารีบพลาดไปหน่อยผมว่าเพราะเรามี stun ด้วยไงไม่ได้อะไรขึ้นมา อ่ะเขา stun เราแต่เราก็มี X นะ
ต้องนะ จริงเหรอ
นะเจนนี่เฮลแต่ตอนนี้เราได้เปรียบมากแล้วแต่ตอนเนี้ยมันเริ่มกลับมาฝั่งเขาแล้วเพราะเขาแม่งตีตัน2-3ตัวติดอ่ะ
ทุกคนรู้ป่ะคือพาวอ่ะถึงขั้นบนหลวงปู่ทวดเลยว่าแบบถ้าพาวจบแดงซีซั่นนี้ด้วยดีเนี่ยพาวจะไปไหว้ที่เขาพนมเลยทุกคน
นี่ที่ผมเข้าฟิตไฟนะเพราะฟิตไฟมันบล็อก
เรียกว่า
โดมินิกจบได้
ต้องเอาทุกอย่างเฮลเฮลคือแบบแม่งเครียดจริงนะแล้วเมื่อวานตอนแข่งขันช่วงท้ายๆอ่ะแล้วเราดูซีนที่โอลิเวอร์โคตรเครียดคือแบบเหมือนเราเห็นแล้วว่าเชี่ยแต้มมันเริ่มขยับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วคนที่ควรจะแดงก็ไม่แดงแล้วแล้วหนีตายกันอะมันน่ากลัวมากเลยอะ
คือผมบอกเลยถ้ามีเวลาสักชั่วโมงหนึ่งอ่ะไอ้
เขาก็ไม่รอด
แต้มเนี่ยไม่รอดแน่นอนแม่งไหลไปมันไหลไม่มีที่สิ้นสุดเลยเว้ยคือไม่เข้าใจเหมือนกันนะเว้ยทุกวันมี30ปีเท่ากันแต่ทำไม
ใช่ ค่ะ เออ มึงทำไมมึงไม่ตีกัน
วันสุดท้ายทำไมมึงต้องขึ้นแบบเพอร์เจอร์มากอ่ะขึ้นแบบ20กว่าแต้มอ่ะปกติขึ้นมานะ5แต้ม6แต้มเต็มที่ก็9 10
ใช่ใช่ มันโหดมากทุกคนก็โชคดีค่ะที่ petechee ก็พยายามบวกให้พาไว้แบบ safe safe ไปก่อนอีกนิดนึงแล้วก็ซีซั่นหน้าก็อาจจะต้องเหมือนแบบระวังนี้ก็ต้องรอดูว่าคอร์สต่อไปเป็นอะไรเพราะรอบนี้มันคอร์สออราเคิลอะมันเดือดจริงๆทุกคนใครมีออมืดไม่มีคอร์สไม่ได้อะแบบทุกคนน่าจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ
ใช่แล้ว อ๋อเนี่ยเกมนี้เกมที่นกแก้วเราไปออกหลังตัวระบัมแล้วเราชนะง่ายๆอ่ะถ้าไม่ผิดนะเกมนี้เลย
ออกหลังอะนะ จริงเหรอ
<laughs> เชื่อก็ตลก หยิบไปเห็นปะผมก็
อ๋อใช่ใช่ใช่เลย
น่ะนกแก้วออกนะครับ เนี่ยออกไม่มีลีดนะครับไม่มีลีดเขาออกก่อนแล้วเว้ยเห็นปะ แล้วนกแก้วเราสายมันเต่าครับผม
อ๋อน้ำงงดาวน้ำงงแล้วทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่มันทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย
ใช
คือแท่นที่ฟิตไฟจะได้แบบลงบล็อกคือเขาต้องเก็บ skill ไงถ้าไม่เก็บ skill เรากลางปุ๊บเขาไม่มีลมเขาแพ้เลยอ่ะ
ใช่คือแบบว่า เห็นปะการสับขาหลอกไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
เห็นปะ แต่จริงมันก็ไม่ควรเป็นอย่างนี้บางทีมันก็ต้องการไวหน่อย
แล้วก็มีแก้วน้ำสองตัว
แค่น้ำ2ตัวด้วย
ทั้งไวทั้งเร็วเอ้ยทั้งไวทั้งช้า
ฆ่าไปได้ครับผมตอนนี้เขาก็ออกมาโรบับได้นะ
ทีมที่เราชนะดีใช่ปะ
ออกมาฮิวใช่ชนะ ค่อนข้างได้เปรียบเลยเพราะว่านกแก้วน้ำกดดันเขาไม่ให้ลบบัฟเธอแรกเลยครับ
คือจริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าแก้วออกก่อนด้าเขาอะด้าเขายังลบได้ด้วยนะ
เล่นง่ายๆ
ไม่ได้ชัวร์มาก
มันลบมั่วได้อย่าไปนับเลย
ใช่แต่กลายเป็นว่าออกับด้าเขายืนงงในโดดเดี่ยว
ใช่แล้วถอดแดง X คือจบแล้วเข้าแพนด้า
ใช่ปังปังปัง
พอแพนด้าเลื่อนรถเนี่ยมันก็โดดไม่ได้แล้ว
แต่ด้ามันต้องโดดตอนเลือดเต็มเลยตอนมัน
ถ้าเลื่อนมันน้อยมันโดดปุ๊บมันจะกดคีบตัวเองทิ้งอ่ะแล้วเรามีนานาด้วย
อ๋อเขาเสียเวท
พอเรามีนานาปุ๊บเราเก็บโซก็จบเลย
อ่าโอเค
โอเคก็ประมาณนี้
ไปไปเดดีสอง
นะ ส่วนใหญ่ทีมนี้ค่อนข้างง่ายๆนะครับก็แค่โดมินิกนานะ ชิซุกะเสือไฟเนี่ย
ใช่ค่ะ
สี่ตัวนี้เป็นตัวหลักเลย
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ ID พาวเดี๋ยวคลิปถัดไปมันก็จะอัปเกรดขึ้น ID คือ1แดงแต่ถ้าสำหรับใครที่เป้าอยากจะ2แดง2แดงแบบไม่มีนานะไม่มีโอลิเวอร์ไม่มีดอมไม่มีแสงมืดดีๆด้วยก็รอดู
ก็รอดูกันนะครับว่ารูน
ID พิจี้นะคะเดี๋ยวจะรีบตัดลิงก์ไปลงให้
ที่ใช้เนี่ยประมาณไหนนะครับ
คอมโบที่ใช้ประมาณไหนนะคะให้รู้เลยว่าเกมนี้ขอแค่มีความพยายามความตั้งใจและการศึกษาพยายามแก้เกมให้ได้เราไปได้ค่ะทุกคนก็วันนี้ไงก็ขอฝากช่องพี่ชี่ด้วยนะคะฝากกดไลค์กด
ครับ ชี้ channel ไว้ด้วยนะครับ และกด Subscribe ไปแจกกันได้นะครับ
Subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งไปด้วยนะคะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
นะครับบ๊ายบายฝันดีครับฝันดี
ขอบคุณค่ะ ฮันดีเชีย
<laughs> โทษ ปกติเวลา stream มันดึกไงฝันดีครับ